ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ง่ายงามๆจ้า มาเจอกับเคนนี่อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันเสาร์เนาะจ้า วันนี้มาในเมนูแบบว่าพิเศษมากๆทุกคน มาในเมนูที่แบบว่าคิดว่าปีนี้ก็คงจะไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะ ก็คือเมนูเห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ น้ำลายไหล เห็ดผึ้งหวานเนาะทุกคน ปีนี้มาช้า เพราะว่าบ้านเคนนี่ช่วงที่เห็ดฤดูเห็ดเนาะจ้ามันแห้งแล้งไปนิดนึงเนาะ แล้วตอนนี้คือฝนตกแล้วน้องเขาก็เริ่มมีเนาะทุกคน แต่ว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็ไปด้อมๆมองๆมา ได้มา 3-4 ดอกใหญ่ๆเนาะทุกคน ก็เลยนี่แหละมาทำเมนูนี้ เมนูนี้นะจ๊ะก็คือเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นไม่ใช่แกงเห็ดนะจ๊ะทุกคนเนาะก็คือว่าผัดกับเนยแล้วก็มีเบคอนแล้วก็มีหอมใหญ่เนาะทุกคนเราก็จะใส่เขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียกครีมเนาะทุกคนเป็นครีมสำหรับทำกับข้าวเนาะเขาจะมีความเข้มข้นนะจ๊ะทุกคนก็คือเราก็จะใส่ลงไปทำให้เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะก็จะเป็นซอสเห็ด porcini ทุกคน <laughs> เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคนนี่แหละกินกับอัน noodle Italian noodle เนาะทุกคนอ่ะก็บอกภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาหยังกับหมวดตัวกันไปละจ้ะทุกคน <laughs> สมองบอแลนจ้ะทุกคน ตามด้วยน้ำองุ่นนะจ๊ะน้ำองุ่นขาวนิดนึงเนาะทุกคนวันนี้ให้รางวัลตัวเองนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าโชคดีมากๆทุกคนเคนนี่ได้ลงคลิปไปแล้วดอกน้องเขาใหญ่มากเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเคนนี่ก็ตกแต่งให้สวยงามเพราะว่าพริกเนาะทุกคนจริงๆแล้วมันจะต้องมีบัสเขาเรียกอะไรล่ะทุกคนไอ้เคนนี่ก็จำชื่อไม่ได้เนาะเป็นแบบว่าเป็นของอิตาเลียนเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็คือใส่กะเพราอิตาเลียนลงไปเพื่อให้ความสวยงามเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้ะเนาะจ้ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคนอุ้ยแบบงามแฮงทุกคนเนื้อน้องเขาแบบเนื้อน้องเขางามมากยอมรับทุกคนอยากให้ได้ชิมเนาะสำหรับคนที่เขาพี่ๆเพื่อนๆเนาะที่บ้านเขามีป่าเห็ดอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนแต่ว่าบ้านเคนนี่อยู่เยอรมันก็จริงนะทุกคนแต่ว่าอยู่ทางตอนเหนือเนาะแล้วก็ไม่รู้ป่าเราก็ไม่กล้าไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้านะจ๊ะทุกคนในเยอรมันนะเนาะก็เลยแต่ว่าตรงนี้น่ะเกิด <laughs> เล่าประวัตินิดเกิดในลานจอดรถก็เก็บมาได้4 ปี 3-4 ปีแล้วจ้ะบังเอิญไปเห็นน้องเขาเนาะแล้วก็เลยเขาจะเกิดทุกปี ปีนี้นึกว่าไม่เกิดแล้วนะคะแต่ว่าเขาเกิดเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมทุกคนชิมกันเด้อจ้ะเด้อ หวานมาก น้องหวานมาก <laughs> น้องหวานมากจริงๆจ้ะฟังเสียงอร่อยมากดูเสียงกรุบๆทุกคน ชื่นใจ ชื่นใจจ้ะ น้องเขาแบบ ทุกคนเนื้อน้องเขาแน่นแห้ง เนื้อน้องเขาแน่นมากเนาะ ทานหอมมากทุกคน หอมมากๆหอมมากๆ ขอบอกพริกหน่อย ชื่นใจจ้ะ เนาะก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจาก วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะจากแก่ขึ้นแล้วอีกปีหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะจ้ะทุกคน ตัดวิกตัดรอบกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะทุกคน เดือนนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่า มียอดวิวปังๆรายได้เข้ามาเยอะๆนะจ๊ะทุกคน วันนี้ เป็นวันเริ่มต้นของเดือนพฤศจิกายนเนาะทุกคนเป็นจังใดกันนอหมานกันไหมจ๊ะทุกคน <laughs> แค่นี้บ่หมานนะจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้เคนนี่เดี๋ยวเราเจอกันหน้าฟีดจ้าวันนี้ เคนนี่ขอตัวลาทานอาหารเย็นก่อนนะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ